สวัสดีครับผมชื่อพีระพงศ์พร้อมมูลนะครับ
ศรัณยาเกริกพันชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ ปัจจุบันก็คือประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เดิมจะเป็นครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งจะเป็นคนจีนแล้วก็จะมีอยู่กับพี่ๆน้องๆหลานๆ ก็อบอุ่นระดับหนึ่งแต่ว่าพอดีลูกๆอ่ะโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่น ก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว มีห้องส่วนตัวเราก็เลยหาว่าเอ๊ะที่หมู่บ้านมณีจันทร์จังหวัดจันทร์นี่แหละ คงจะเออก็คือมีความปลอดภัยระดับหนึ่งที่เราเราจะมาทำบ้านแล้วก็ปลูกบ้าน ก็เลยตัดสินใจเลือกที่หมู่บ้านนี้ที่จะสร้างบ้านนะคะ
ทีแรกเลยเนี่ยเราก็จะหาบริษัทสร้างบ้านเนาะเราจะคิดพี่คิดว่าเอ๊ะเราต้องหาบริษัทที่อยู่ในจันทร์ดีกว่าว่าเราอะจะมันจะสะดวกสบายกับเราแล้วก็ เวลาเราจะ
เราจะ service อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะแก้
service อะไรอย่างเงี้ย จะง่าย
งานซ่อมงานแก้ไขหลังการขาย
อืม แล้ว ก็เริ่มไป search ในอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้ว Facebook เอาแล้วก็เราก็เจอบริษัทเอ่อ BNC Home Builder นะครับแล้วก็
ก็เข้าไปดูในงานของ บี เอ็น ซี ที่คุณเชิดเกียรติ ทำอยู่หลายๆหลัง เราก็รู้สึกว่าเออโอเคแบบงานมีคุณภาพ แล้วก็
ใช่ใช่
การก่อสร้างหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนได้มาตรฐานอะไรเงี้ยค่ะ BNC Home Builder ก็อยู่ในสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ก็จะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ มีความมั่นคงระดับหนึ่ง เพราะเวลาเราสร้างบ้านเราก็จะกลัวว่าเอ๊ะเหมือนสร้างแล้วผู้รับเหมาจะแบบหายไหมหรือจะแบบหนีไปไหนหรือเปล่าแต่ว่าบีเอ็น
อ่าโดนเทอะไรเงี้ยนะ
ซีนี่คือบริษัทที่แบบมั่นคงมากๆ ก็เลยตัดสินใจ ก็ดูหลายๆที่ แต่ว่าก็ตัดสินใจเลือกว่าเอา บี เอ็น ซี นี่แหละ แล้วก็เข้าไปคุยกับคุณเชิดเกียรติ คุณเชิดเกียรติก็แบบเป็นกันเองคุยง่ายโอเคแนะนำไอ้ตรงนี้อะไรที่มันแบบ
แนะนำดีมากอ่า
ไม่ได้นะอะไรเงี้ย ก็แบบคุยกันแล้วก็แก้ไขปรับกันจนก็คือประทับใจมากๆ ก็เลยตัดสินใจคิดถูกก็มาเลือกที่ BNC Home Builder เนี่ยแหละค่ะ
ของผมก็น่าจะเป็นเอ่อห้องดูทีวีชั้นสองนะครับเพราะว่ามันเป็น glass house กระจกมันจะกว้างแล้วก็เราจะเห็น ทุกเอ่อสถานที่ในบ้านจากชั้นสองลงมาจะเห็นสนามหญ้าต้นไม้อย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกสบายตาสบายใจนะครับ
ที่มุมประทับใจก็คงจะเป็นครัวฝรั่งเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันเหมือนจะ open space เนาะแล้วก็จะมองเห็น ห้องรับแขกแล้วก็โต๊ะทานข้าวเหมือนเด็กๆเวลาทำอะไรร่วมกันเราก็จะจะเห็นเราก็อยากจะทำครัวเพราะว่าเหมือนมีครัวสวยๆแล้วก็ อยากจะทำอาหารทำอาหารไม่เก่งแต่ว่าอยากจะทำอยากจะแบบเปิด YouTube แล้วก็ทำครัวทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือตรงบันไดเนาะบันไดที่เป็นบันไดโค้งอะค่ะตัวนั้นจะชอบมากคืออันนี้จะชมบริษัทบ้านนายช่าง BNC Home Builder เลยนะคะเพราะว่าเราจะปรับแก้กันประมาณหลายครั้งอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือปรับปรับจนชอบเลยอะค่ะคือชอบเลยว่าคือแบบกับความโค้งหรือว่าอะไรของบันไดคือเดินลงมาแล้วเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะชอบมากตรงนั้นแล้วก็ถ้ามีงานคริสต์มาสหรือประจำปีจะมีพ่อแม่หลานๆเข้ามาก็คือจะมีต้นคริสต์มาสแล้วเราก็เหมือนเหมือน
เป็นมุมถ่ายรูป
เป็นมุมถ่ายรูปได้ คือเราเราก็มีสนามหญ้าแล้วคุณพ่อเขาอยากจะทำสนามบาสให้กับลูกเพราะลูกๆเขาชอบเล่นบาสมากเหมือนกับเป็นกิจกรรมในครอบครัวด้วยเห็นลูกๆมีความสุขกับกิจกรรมที่เขาชอบก็จะเป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกมุมที่ชอบก็คือว่าจะเป็นมุมทีวีนะคะก็คือจะลูกๆเขาก็จะมานั่งดูทีวีนั่งดูซีรีส์พ่อเขาจะนั่งฟังเพลงอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมานั่งด้วยกันแล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นมานั่งกินกัน สี่ห้า คนตรงนั้นก็จะมีความสุขมากๆคือเหมือนเป็น home theater เล็กๆที่เราอยู่ด้วยกันมันก็คือเป็นมุมที่ชอบมากๆอีกมุมหนึ่งค่ะ ก็จะขอแนะนำ BNC Home Builder นะคะถ้าใครที่อยากจะมีบ้านอยากจะสร้างบ้าน ตามไลฟ์สไตล์ของเรา BNC Home Builder จะตอบโจทย์ได้มากๆเลยค่ะเพราะว่าด้วยคุณภาพของทีมงานแล้วก็ ทุกๆคนได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจที่จะทำให้บ้านของเราเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นบ้านที่อบอุ่นเป็นบ้านที่น่าอยู่ BNC Home Builder จะตอบโจทย์เราได้มากๆเลยค่ะขอแนะนำค่ะ